อาร์เซนอลให้ความสนใจในการเซ็นสัญญาเจาคันเซโลแต่ก็เป็นกังวลว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่ยอมปล่อยนักเตะให้กับพวกเขา มิเกล อาร์เตต้าจะมองถึงการเสริมแกร่งให้กับทีมหลังก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งพวกเขานำจ่าฝูงมากถึง 93% ของฤดูกาลก่อนมาเสียท่าในช่วงท้าย ส่งผลให้แมนซิตี้ปาดมาคว้าแชมป์ช่วงท้ายฤดูกาล เดอะเทเลกราฟรายงานว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวของคันเซโลเพื่อมาช่วยเสริมแนวรับหลังจากที่เขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกกลางซีซั่น อย่างไรก็ตาม ทีมดังแห่งลอนดอนเหนือเป็นกังวลว่า เรือใบสีฟ้าจะไม่ยอมปล่อยให้นักเตะย้ายมาอยู่กับคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีก จากที่เคยปล่อยกาเบรียล เชซุสกับโอเล็กซานเดอร์ ชินเซนโกเข้าสู่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียม นักเตะทั้งสองคนมีส่วนทำให้ทีมของอาร์เตต้ายกระดับขึ้นมาในฤดูกาลนี้ และอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้แมนซิตี้ไม่ยอมปล่อยนักเตะให้พวกเขาในซัมเมอร์ที่จะถึง การได้คันเซโลจะไปช่วยเพิ่มประสบการณ์ในการไล่ล่าแชมป์ลีกให้กับทีมพลังหนุ่มของปืนใหญ่ หลังเขามีบทบาทสำคัญต่อการช่วยซิตี้คว้าแชมป์มาหลายหน คันเซโลผ่านการลงเล่นกับบาเยิร์นไป 19 เกมในทุกรายการ แต่คาดหมายว่าจะไม่ได้อยู่กับพวกเขาต่อ ถึงแม้มีออปชั่นในการซื้อขาดก็ตาม ดาวเตะวัย 28 ปีเคยร่วมงานกับอาร์เตต้ามาช่วงสั้นๆ ในสมัยที่กุนซือชาวสเปนเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจึงน่าจะคุ้นเคยกับแนวทางของเขา กระนั้น พวกเขาจะต้องเจอคู่แข่งแย่งตัวคันเซโล และความสนใจจากต่างแดนอาจทำให้แมนซิตี้ขายเขาไปอยู่กับสโมสรนอกประเทศ แทนที่จะส่งเขาให้คู่แข่งแย่งแชมป์ เชื่อกันว่า บาร์เซโลนาให้ความสนใจในตัวของคันเซโล แต่อยากจะยืมตัวเขามากกว่าเพราะปัญหาทางด้านการเงิน แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ